บัดนี้เป็นครั้งที่ สามสิบสอง ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาวพิญญาดวงนามนขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเรสุอัตราคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคคังสักเคกาเมสรุเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนทิเประเทจักคาเมตรุวนาคาหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชราทรวิสมิยคคันธพนาคติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา บทสวดนมการสิทธิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเต เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาบทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาหุนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัพโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัพยังภควาสเกสุวิหารติกปรัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัจจิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิสโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปรัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิสโลกหาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปริตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัจจยันนุนามยปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวะปุริโสสัมมชิตังวาพหังปสาเรยะปสาริตังวาพหังสัมมิเจยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัฏฐโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวรัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธรรมสมยังทหิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารทีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยานิราคันติปันทิตาติ อัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหจามะเมชาเตจรันติสุทธาวิ เตจรันติสุทธาวิมราจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสันเตปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัฏฐโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนุนะมะเย สังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเว เอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเจสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาทุกังมนสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทโวจา สีโลกามนุกัสสามิยถาภูมาตถาสีตาเยสิตาคิเรขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตววเนกาปิลัทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสัตตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทสุง อเปเกนันตมัทธขุงทิสาสัพพาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววคิตวานัจจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุบุพโส สัตตสหัสสาวยขาภูมากาปิรัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชคหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปะคสมิติงวนัง ปุริมาจัตทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชยสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพัฒานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังปัจฉิมาจัตทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสะภาโวอินทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนโมธมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง ปุริมัตทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโหกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทละมานาอัทังสุวเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวจติกาสทา มายากุเดนทุเวเดนทุวิภูจวิพุโตสหจันทโนกามเสโทจากกินุมันทุนิมันทุจัปนาโทโอปมัญโยจัเทวสุโตจมาตลิเจตเสโนจัคันทโพนโรราชาชโนสโค อาภูอาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสราชุพิโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคุณาภาสานาคาเวสาลาสัตตชกา กัมพรสัตตราอาคูปายาคาสยาติพิยามุนาทัตตรัตถาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสนามัง อภยันตธารา นาคราชานมาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิปะวหายันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสพุทธังอสุราสิตาภาจโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนมุจีสหัสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวะพริงเสนังราหุภัทธามุปาคมุงสมโยพานิพันธันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเวนทุนจะเทวาสหลีอัสจะ อัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตานักขันตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวาสโวเสโทกสโกปะคปุรินทโททัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอาถาคูสัพพุเทวาชรมัคขิสักชารามาขิสิขาริวะอริตกาจโรชาจาภุมาบุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาอาจาอจุตาอาจาอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาทาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทามันตามหารัคจามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามากัทกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสกายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังสัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมารโรติโสจะโสปะคสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพัมพามพิตินทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาภิกามิปัญสกันหสามัทิยังเอถคันหัตถพันธถาราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิถะโกจินังอิทิตถมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาตรมาหัจสรังกัตวานเพระวังยถาปาวุสโกเมโคทนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสัตตาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาหภิกขโว เตจะอาตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสปูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนัตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุรา สิทธิพระมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีระรักขกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตรา ชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุละคันทก ชัยยะชัยยะคะชะคนนตุรงสุกระผู้ชงสีหพยัคฆทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุชปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีตเรสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสารตินสทา ชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะรามโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสัทธสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังครัง ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยโกสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคปโตปโมทติสุนัขขันตังสุมังครังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานาลพันตเทปทักขิเนเตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรัสถายุตตกาเรปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัฏฐวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถบินทิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะอุปาทวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมัทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาตถาคตะภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภันเทกรัตตคาถาแปลอติตังนานวาคเมยานปฏิงกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาติตัมปหินันตังอปัตตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิถามนุภรูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรันตมตันทิตังตังเวพันเตกรันโตติสันโตอาจิคเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นแม้ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะแปลสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงครังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันตุ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มริงสุจามริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมริสมริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงทาเนอธิคตาธิคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมูลจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพนักขันตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุสัพเพสามัตตินังสมิชฌันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูจิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมัททะเล เทราจมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชราพุชชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาทโวปปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสักโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชบุคคราสังโฆโหนตุสมังโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชฉันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตระชังนินจังรักขันติ ปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขพยปตตาจนิพยาโสกปตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคราคาถาโหนตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังครังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจเตชินะรักขังพรามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตชินะรักขังพรามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรันตานันจเตชินะรักขังพรามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการด้วยเทอญ